มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ราศีไหนจะรวย ซื้อสลากตรงไหน เข้ากับ สิบสอง ราศี เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันก็จะเป็นการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำ วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับวันนี้เราจะพาไปดูกันว่าราศีใดมีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งดวงดีมากๆ ในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ได้แก่ราศีกุม พิจิก ธนู พฤษภ มังกร และจะมาบอกว่าแต่ละราศีนะคะ ควรจะซื้อเลขอะไร ซื้อเลขที่ไหนที่จะเหมาะกับดวงชะตาแต่ละราศีค่ะ สำหรับราศีมังกรนะคะ มีดวงดีกับลูกหลาน คนรักจะมอบโชคให้ รวมถึงตัวเลขที่เคยซื้อในคราวที่แล้ว เลขอะไรก็ให้ซื้อซ้ำเลขเดิมอีกครั้งจะมีโอกาสดวงดีค่ะ ราศีกุมดวงดีมาก มีโชคลาภ ดวงดีรางวัลใหญ่ ซื้อเลขอะไรก็มีโอกาสถูกรางวัลสูง ก่อนซื้อขอให้ตั้งจิตอธิษฐาน ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยเคารพจะได้ดีค่ะ ราศีมีน มีดวงดีกับวัดสถานที่ติดแม่น้ำ ดูคลอง จะซื้อเลขอะไรก็ขอให้มีคนขาย และมีแม่น้ำ ยิ่งคนขายมีรถหรือว่าจักรยานก็จะยิ่งดีหากมีรถมอเตอร์ไซค์ก็ยิ่งดีให้ซื้อเลขทะเบียนรถคนขายลอตเตอรี่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเพศที่สามก็ได้ ราศีเมษ มีดวงเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเครื่องปีพศที่สวมใส่ หรือมีเยอะให้เลือกองค์แรกที่สัมผัส นำตัวเลขมาเสี่ยงโชคได้เลยค่ะ ราศีพฤษภมีดวงกับเวลาในขณะที่ดูและอ่านดวงเวลาไหน กี่โมง นำตัวเลขมาเสี่ยงโชคได้นะคะ ราศีเมถุน มีโชคลาภดวงดีกับเลขบัญชีธนาคาร หากมีหลายสมุดให้ใช้ธนาคารที่ใช้บ่อยที่สุด หรือว่าเลขรหัส เอ ที เอ็ม จะให้โชคดีค่ะ ราศีกรกฎ มีดวงกับคนที่เรารักตัวเลขเกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดพศเกิดอายุนำมาเสี่ยงโชคได้นะคะ ราศีสิงห์ หากมีตัวเลขในดวงใจต้องรู้จักบวกหนึ่งลบหนึ่งสลับไปมาด้วย เรียกว่าต้องดักเอาไว้ก่อน ไม่งั้นจะได้แค่เฉียด ต้องซื้อเยอะกว่าเดิมสักนิดจะทำให้ไม่แค่เฉียด แต่สมหวังดังใจได้ค่ะ ราศีกันมีโชคลาภกับเลขทะเบียน ยิ่งเป็นรถที่ใช้ทำงานจะยิ่งดีมากๆ นำตัวเลขสลับไปสลับมาจะมีโชคลาภดวงดีค่ะราศีตุล เจ้าแห่งกิเลสเลย จะมีโชคกับการพนัน การเสี่ยงโชคจะต้องซื้อตามคนที่เราคิดว่าเขาดวงดีในสายตาของเรา ต้องขอยืมดวงคนอื่นหรือเรียกว่าลอกการบ้านสักนิด จะทำให้ดวงดีค่ะ ราศีพิจิก ดวงดีมาก มีโชคลาภดวงดีกับลูกหลานบริวารที่เรารักและนำโชคลาภรางวัลใหญ่มาให้ สามารถให้ลูกหลานหยิบลอตเตอรี่ให้ได้นะคะ หรือว่าอายุวันเดือนปีเกิดของลูกหลานค่ะ หรือว่าบางคนลูกหลานบอกเลขให้เลยค่ะ หรือถามก็ได้ว่าลูกหลานชอบเลขอะไร ราศีธนูมีโชคลาภดวงดีกับบ้านเลขที่ให้โชคลาภเลขที่ห้อง เลขที่ใช้เป็นร้านค้า บ้านห้องพัก เลขที่พักโรงแรม พักแรมในช่วงวันหยุดยาว สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ราศีไหนจะรวย ซื้อสลากตรงไหน เข้ากับ สิบสอง ราศี ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ